ช่วงที่ 2 ของ Speed News นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นแต่เรื่องราวดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะหลายๆ ภาคส่วนรวมไปถึงตัวบุคคลเนี่ยพากันทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะทำความดีกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่ Isuzu กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะอีซูซุนะคะเขาขอเชิญชวนคนไทยเนี่ยเข้าร่วมประกวดภาพถ่ายอีซูซุยิ้มจากใจให้เมืองไทยคืนสู่เมืองยิ้มนะคะในวาระครบรอบ 55 ปีที่อีซูซุเนี่ยดำเนินธุรกิจในประเทศไทยค่ะโดยนางปนัดดาเจนวาสินนะคะรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดบอกนะคะว่าโครงการประกวดภาพถ่ายอีซูซุยิ้มจากใจให้เมืองไทยคืนสู่เมืองยิ้มในวาระครบรอบ 55 ปีของธุรกิจอีซูซุในประเทศไทยมีเป้าหมายค่ะเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งรอยยิ้มให้เกิดขึ้นทั่วประเทศเริ่มต้นจากตัวเองและส่งต่อไปยังคนอื่นๆเพื่อให้สมญานามสยามเมืองยิ้มอยู่คู่เมืองไทยไปตราบนานเท่านานโดยแบ่งการตัดสินออกเป็น2ส่วนด้วยกันได้แก่การตัดสินโดยคณะกรรมการตัดสินผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งจะคัดเลือก 55 ภาพจากภาพที่ส่งเข้ามาประกวดทั้งหมดเพื่อตัดสินผู้ชนะเลิศรับรางวัลยิ้มจากใจเพื่อรับเงินรางวัลสำหรับรางวัลที่1นะคะเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาทรางวัลที่2เงินรางวัล 20,000 บาทและรางวัลที่3เงินรางวัลภาพละ 10,000 บาทจำนวน 53 รางวัลนอกจากนี้นะคะยังเปิดโอกาสให้มีการตัดสินจากผลโหวตของประชาชนทั่วประเทศเพื่อรับรางวัลขวัญใจมหาชนลุ้นรับของรางวัลมูลค่ามากกว่า 75,000 บาทอีกด้วยค่ะ
นะคะภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นี่ดูก็น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถส่งภาพพร้อมตั้งชื่อภาพ เพื่อที่จะสะท้อนความหมายของหัวข้อการประกวด โดยภาพที่ส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นภาพที่ถ่ายด้วยตนเองนะคะ จากกล้องดิจิตอลไฟล์มาตรฐาน JPEG นะคะ ความละเอียดนั้นไม่ต่ำกว่า 5 ล้านพิกเซล และต้องเป็นภาพที่ถ่ายในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนะคะ ไปถ่ายต่างประเทศนี่ประกวดไม่ได้นะคุณกวาง
ค่ะ
ต้องถ่ายในประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังต้องไม่เคยตีพิมพ์ในสื่อใดๆมาก่อนด้วยค่ะ ผู้สมัครหนึ่งท่านนั้นสามารถส่งภาพเข้าประกวดได้ไม่เกิน 4 ภาพ และส่งภาพเข้าประกวดได้ทั้งหมด 3 วิธีนะคะ นั่นก็คือส่งไฟล์ภาพมาทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด หรือว่าเว็บไซต์นะคะ www.isuzuheartysmile.com นะคะ หมดเขตส่งผลงานค่ะ 31 ตุลาคม 2555 นี้นะคะ และเปิดให้โหวตได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดการสมัคร กติกาการส่งภาพเข้าประกวดโดยละเอียด และการประกาศผลการตัดสินได้ที่ www.isuzuheartysmile.com นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ค่ะ www.facebook.com/allnewisuzudmax นะคะ แล้วก็นอกจากนี้หารายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ตามโชว์รูมผู้จำหน่าย Isuzu ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ จากทาง Isuzu ซึ่ง Isuzu เองเขาก็ขยันจัดกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมากมายทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าภาพที่จะส่งเข้าประกวดนี้ต้องเป็นภาพ original นะต้องไม่เคยตีพิมพ์ที่ไหนมาก่อนแล้วก็ต้องถ่ายในเมืองไทยด้วยย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวการทำความดีของกลุ่มบริษัทนะคะคราวนี้มาถึงตัวบุคคลบ้างต้องบอกว่าขอชื่นชมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยกย่อง คุณวรพจน์บุญช่วยเหลือนะคะ ซึ่งเป็นอดีตแชมป์เอเชียครอสคันทรีถึง 3 สมัยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเขายังเป็นตัวแทนนักแข่งจากประเทศไทยนะคะ ที่จะไปชิงชัยในศึกออสเตรเลียนซาฟารี 2012 ค่ะ คุณวรพจน์นะคะได้บริจาคร่างกายให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ตามโครงการอะไหล่มนุษย์ของกลุ่มสิทธิผล วีแคร์ค่ะ คุณธนง ลี้อิสระนุกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทสิทธิผล 1919 จำกัด ได้มอบบัตรประจำตัวผู้บริจาคร่างกายให้กับคุณวรพจน์บุญช่วยเหลือ อดีตแชมป์เอเชียครอสคันทรี 3 สมัย และตัวแทนนักแข่งจากประเทศไทย ที่จะไปชิงชัยในศึกออสเตรเลียนซาฟารี 2012 ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 กันยายนนี้นะคะ ที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย ในงานแถลงข่าวสิทธิผลกรุ๊ปจับมือกับอีซูซุและบริดจสโตน โดยส่งคุณวรพจน์และคุณพิทักษ์ลุยศึกออสเตรเลียนซาฟารี 2012 ค่ะ โดยคุณวรพจน์บุญช่วยเหลือนะคะ ก็ได้บอกถึงการตัดสินใจบริจาคร่างกายให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยในครั้งนี้นะคะว่าร่างกายของคนเรานี้นะคะคุณกวางเขาบอกว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าร่างกายของตนนั้นสามารถช่วยชีวิตผู้อื่น หรือว่าต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้นะคะ ตนก็จะรู้สึกยินดีและก็อยากให้มีผู้มาร่วมบริจาคกันมากๆ ซึ่งงานนี้เนี่ยทางคุณวรพจน์เองก็ทราบข้อมูลการรับบริจาคร่างกายหรืออวัยวะเนี่ยผ่านทางโครงการอะไหล่มนุษย์ของกลุ่มสิทธิผล วีแคร์ค่ะ
ไอ้สิ่งนี้ผมก็คิดมาตั้งนานแล้วว่า ในตัวเราเนี่ยเวลาเรา สิ้นลมแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว เหลือแต่ชื่อกับนามสกุลแค่นั้นมันไม่มีประโยชน์กับคนอื่น เดี๋ยวเขาก็ลืมเราหมดแล้ว เราคิดว่าอยากจะทำให้ใครดีใจสมหวัง คือให้เขามีชีวิตต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งหรือจะ สักเท่าไหร่ก็ยัง เราก็ ดีใจฮะว่า สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์แล้วในโลกนี้ กลับไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อีก
นะแล้ววันนี้ผมก็ดีใจด้วยที่ คุณวรพจน์ตัดสินใจบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย ซึ่ง เป็นตัวอย่างที่ดีกับ รุ่นน้องๆต่อไปนะฮะแล้วก็ผมว่าเป็นอะไรที่สังคมเรายังต้องการอีกเยอะอวัยวะเราหนึ่งคนเนี่ยอย่างคุณวรพจน์แข็งแรงขนาดนี้เนี่ย ผมว่าช่วยคนได้20คนนะครับไม่ใช่1คน ตาข้างหนึ่งเราคนตาสองข้างเราก็ได้คน2คนนะฮะประมาณ20คนที่รอ อวัยวะที่มีประสิทธิภาพ ใครได้ไปขับรถเร็วด้วยนะฮะปลอดภัย <laughs> นะฮะก็ลองเช็คดูที่สภากาชาดไทย1666ครับ
ค่ะสำหรับโครงการอะไหล่มนุษย์เป็นหนึ่งในโครงการของกลุ่มสิทธิผล We Care โดยถือเป็นการรณรงค์และผลักดันปรับเปลี่ยนทัศนคติให้ประชาชนทั่วไป เห็นถึงความสำคัญในการบริจาคอวัยวะ ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากอยู่ในขณะนี้นะคะหนึ่งคนเนี่ยช่วยเหลือประชาชนคนอื่นๆได้ถึง 20 กว่าคนเลยนะ
นั่นน่ะสินะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะคุณผู้ชมที่สนใจนั้นก็สามารถไปบริจาคได้นะคะ ที่สภากาชาดไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะถึงสกู๊ปดีๆจากปตทกันบ้างดีกว่านะคะ ดูแลใส่ใจในการเดินทางค่ะ วันนี้นะคะ เป็นการขับรถต้องทิ้งระยะห่างอย่างไรจะให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ไปติดตามชมได้จากสกู๊ปปตทค่ะ
ดูแลปลอดภัย ใส่ใจการเดินทางกับปตท การขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนร่วมกับผู้ขับขี่คนอื่นนั้นจำเป็นมากที่เราต้องทิ้งระยะห่างในการขับขี่ เมื่อไหร่ที่เราขับรถ แล้วมีความเร็วตั้งแต่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป จะต้องทิ้งระยะห่างในการขับตามรถคันหน้าไม่น้อยกว่า 4 วินาที หรือเท่ากับ 4 ช่วงตัวรถ ให้มีระยะในการมองเห็นของสายตา และสมองได้คิดจากการมองเห็น และประมวลผลของการมองเห็น ซึ่งหากจะต้องเบรก หรือหลบหลีกอุบัติเหตุทางด้านหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้น หลักการของการทิ้งระยะห่าง 4 วินาที ในการขับขี่รถยนต์ จึงเป็นหลักของการป้องกันมิให้เกิดการชนทางด้านหน้า หรือหักหลบกระทันหันในระยะกระชั้นชิด ซึ่งจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงทั้งต่อตนเอง และผู้อื่นขึ้นได้นั่นเองครับ ดูแลปลอดภัย ใส่ใจการเดินทางกับปตท.
ช่วงนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในวันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกานะคะ
ค่ะ
ทางด้านของ Volvo ที่โชว์รูมเวิร์สาขาหัวหมากเขาได้จัดงาน Volvo VIP Day ขึ้นนะคะ เป็นงานเดียวค่ะที่รวบรวมเอารถ VIP รถทดลองขับ รถของผู้บริหารทุกรุ่นเนี่ยมาให้ได้จับจองกันเป็นเจ้าของนะคะ และพิเศษสุดสำหรับวันนั้นวันเดียวนะคะ
ค่ะ
รถรุ่น S80 เนี่ยจะจองได้ในราคา S60 เท่านั้นค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนในรุ่น S40 เนี่ยฟรีดาวน์ 0%พร้อมดอกเบี้ย 0%ด้วยนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ 10 ท่านแรกนะคะที่ลงทะเบียนในงาน Volvo VIP Day เนี่ยจะได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีด้วยค่ะและภายในงานเนี่ยนอกจากจะได้มาชมรถจองรถกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีการเช็คดวงกับหมอดูศาสตร์ต่างๆ ผ่อนคลายไปกับหมอนวดแผนโบราณได้ด้วยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจงานนี้ Speed Channel จัดกันเองนะคะ
ใช่แล้ว
เราร่วมกับ Major Cineplex ค่ะ จัดกิจกรรมดูก่อนใคร by Speed Channel นะคะ งานนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์ที่น่าสนใจทีเดียวนั่นก็คือเรื่องนี้เลยนะคะ End of Watch ซึ่งเป็นหนังแอคชั่นเรื่องใหม่ล่าสุดของพระเอกคนนี้เลยนะคะแหมโกนหัวทีเดียวนะคะ คุณเจคจินเล่นนะคะ ร่วมกับพิธีกรรายการต่างๆ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะกับ Speed Channel นำทีมค่ะ โดยคุณโบ๊ทวิบุญนันท์นะคะ จากรายการ Speed Talk ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดกติกาในการร่วมสนุกได้ผ่านทางรายการต่างๆของทาง Speed Channel นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ www.facebook.com/speedchannelthailand นะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถไปร่วมสนุกได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 24 กันยายนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับเราแล้วก็โชคดีเนี่ยก็จะได้ไปดูหนังกับเราที่ Major Cineplex เรื่องนี้น่าจะสนุกและน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราจะมาปิดท้ายกันที่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เก็บภาพไว้ได้จากเมืองแลงคาสเตอร์ในประเทศอังกฤษนะคะเป็นภาพของวัยรุ่น3คนเนี่ยที่เดินผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคนหนึ่งนะคะที่เขากำลังเขียนใบสั่งให้รถที่จอดอยู่บริเวณเส้นเหลืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่รถเนี่ยไม่ใช่รถของ3คนนี้นะแต่ว่า3คนนี้เกิดไปหาเรื่องตำรวจคนนี้เข้า
อา อ้าวเสียงั้น
คนหนึ่งเนี่ยถมน้ำลายใส่คนที่เหลือนี่คือเตะเข้าที่ศีรษะเลย
อืม อุ๊ยโหดจัง
ทำให้ตำรวจจราจรคนนี้เนี่ยล้มไปกองอยู่กับพื้นนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย3คนนี้ก็
ค่ะ
วิ่งหนีไปแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุต้องเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ส่งโรงพยาบาลนะคะซึ่งโชคดีที่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้นะคะและเราสองคนค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ